ถล่มอีสานภาคแรกคืนนี้ หกสิบแปด จังหวัดหนัก พายุดีเปรสชั่นจ่อไทย ปักหมุดฝนตกหนักมากพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมในช่วงเย็นคืนนี้แอดมินจะมาติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ในขณะนี้ได้พัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชั่นแล้วและในด้านของเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำพายุดีเปรสชั่นในขณะนี้รวมถึงการเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนแจ้งเตือนรายชื่อจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียมที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เมฆในบางส่วนเริ่มปกคลุมอีสานฝั่งตะวันออกบริเวณพื้นที่อำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษรวมถึงอุบลราชธานีอัปเดตล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันนี้กลุ่มฝนฟ้าคะนองเริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมจากพายุดีเปรสชั่นเริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบางส่วนซึ่งกระจายความชื้นเข้ามาก่อนของจังหวัดอุบลราชธานีบริเวณพื้นที่อำเภอตระการพืชผล พิบูลมังสาหารเขมราชน้ำยืนน้ำขุ่นนาจรวยบุญทริกเดชอุดมส่วนศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์และนะครับในขณะนี้เริ่มมีฝนเล็กน้อยฝนได้ดินไปปล่อยเข้ามาก่อนยังไม่มีฝนตกหนักเข้ามานะครับติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด พื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกจะเป็นด่านหน้าที่จะได้รับในด้านของเมฆฝนกระจายตัวเข้ามาปกคลุมก่อนหลังจากบล็อกความชื้นเอาไว้แล้วฝนก็จะเริ่มตกรินไปปล่อยเข้ามาก่อนหลังจากนั้นฝนจะค่อยๆแรงขึ้น โดยแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองที่จะเริ่มเข้ามาก่อนในคืนนี้ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์ยโสธรมุกดาหารนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูบึงกาฬและหนองคายมาที่จังหวัดเชียงรายพะเยาน่านและตากภาคกลางกาญจนบุรีและราชบุรีตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงบริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่จากนั้น สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มฝนยังคงกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานที่บริเวณอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ยโสธร มุกดาหาร นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำพู บึงกาฬ หนองคาย และเลย ส่วนภาคเหนือบริเวณเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคกลาง นครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก เลย หนองคาย หนองบัวลำพู บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ซึ่งสาเหตุ รวมถึงปัจจัย ที่ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองในช่วงนี้ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคม ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ให้ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น เป็นกำลังค่อนข้างแรง ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสม ฝนตกหนักมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม เพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนนะคะ ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทยตอนบน จะมีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน และเรือเล็กทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วง สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้ พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง ในวันนี้ สิบสี่ กรกฎาคม จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร หนองบัวลำพู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร ศรีสะเกษ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา และภูเก็ต ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ตราด และระนอง เฝ้าระวังฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของฝนมากที่สุดจะอยู่ที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคเหนือ กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งตะวันออก และฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณภาคกลาง จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งตะวันออก ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน สิบแปดนาฬิกาในคืนนี้ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรเจริญ สิบจุดห้า สร้างคอม หกจุดหก อุดรธานี สามจุดสอง บ้านดงสวรรค์ หกจุดเจ็ด กาฬสินธุ์ แปดจุดสอง ขอนแก่น เก้า บ้านไผ่ สิบจุดเจ็ด ร้อยเอ็ด สิบสอง พยัคฆภูมิพิสัย สิบสามจุดหนึ่ง ยโสธร สี่จุดหนึ่ง ศิลาลาด แปดจุดสอง ศรีสะเกษ เก้า สุรินทร์ แปดจุดแปด บุรีรัมย์ แปดจุดแปด บำเหน็จนรงค์ สิบจุดห้า บัวใหญ่ ห้าจุดหก ชัยภูมิ หกจุดหนึ่ง พิจิตร สิบสองจุดห้า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นน้ำสม แปด เวียงจันทร์ แปดจุดเจ็ด สร้างคอม แปด อุดรธานี แปดจุดหนึ่ง บ้านนาคำ แปดจุดหก บ้านดงสวรรค์ ห้าจุดเก้า ขอนแก่น สิบจุดเก้า ชุมแพ สี่จุดเจ็ด บ้านไผ่ เจ็ดจุดห้า ชัยภูมิ สี่จุดสี่ บัวใหญ่ แปดจุดหก พยัคฆภูมิพิสัย ห้าจุดห้า เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ สร้างคอม สิบห้าจุดหก พรเจริญ สิบเอ็ดจุดเก้า นาว่า สิบจุดสี่ ท่าแขก แปดจุดหนึ่ง สกลนคร เจ็ดจุดเก้า บ้านธาตุ เจ็ดจุดห้า กุชินาราย หก มุกดาหาร สี่จุดสาม ชานุมาน ห้าจุดเจ็ด สี่นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ บ้านโพนของ ยี่สิบจุดหนึ่ง บ้านคำบอน สิบสองจุดหนึ่ง บ้านทุ่ง สิบเอ็ด บ้านโพนทัน หกจุดเจ็ด บ้านเชียง เจ็ด บ้านดงเย็น หกจุดแปด บ้านเดชอุดม หกจุดห้า บ้านคำชมพู หกจุดสี่ ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ